ต่อไปนี้เป็นการแสดงการลาบเทา ลาบเทานี่มีอิหยังแหน่
มีหลายอย่างด้วยค่ะ
ตอนนี้กำลังซอยซอยหอย
ซอยบักหอยหน่วยหมกใหญ่เลยเด้นี่
หอยพี่จักใหญ่บ่ใหญ่นี่
ปากกุ้งกวางหอยใหญ่เลย
อันนี้ก็เป็นเถ้าที่ลงหม้อ
ลาบเท่าให้เอาตองกินได้ตอนนี้ อาตองว่าแม่ครัวเฮ็ดแซ่บป่นปลาดุก
อันนี้ใส่อิหยังใส่ป่นอิหยังตัวนี้ ป่นปลาดุก
ตัวบ่ง่ายเลย
กะว่าสิกินโหครึ่งครึ่งครึ่งหม้อ
สามครอบครัวสี่ครอบครัว
สี่ครอบครัว
เฮ็ดเลี้ยงวันเกิดฮิปปี้เด้นี่
นี่ก็ถั่ว
วันเกิดต้องแท้ได้ลาบเท่าเลี้ยงนี่
ว้า อย่าเพิ่งเบิ่ง นี่คือหน้าหน้าตาของแม่ครัว
หน้าบ่ได้เอาแต่ว่านี่มัน ผมขยุงงอกจะมาออกเฟซบุ๊กเด้ ก็สิซา ตื่นหมดประเทศเด้
บัดนี้ก็ ลาบเทาลาบเทา